นะครับสะใจเหมือนกันเวลามันดูดฝุ่นแรงมากเลยนะครับ นะของHitachiนะครับ พอดูดเนี่ยมันจะดูด โอ้โหอย่างกับ อะไรนะไอตัวทากไอตัวปลิงไงฮะมันดูดติดแน่นเลย ดูดจนนี่หลุดเลยนะฮะ หลุดจากก้านประจำเลยนะฮะ นะครับ ต่อท่อตรงนี้นะฮะ นะครับ ก็ ไส้มันนะฮะ ถอดไส้มันออกมานี่มันแรงขนาด นะฮะ เราถอดไส้ออกมานี่ ไอตัว กรองมันนี่นะครับ ถ้าเกิดเราแกะออกมานี่นะฮะ มันจะติด ถึงขั้นอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเส้นๆอย่างนี้นะฮะเป็นแผ่นๆเลยนะครับ ติดมันดูดนะฮะติด ตรงนี้เลยนะครับ เป็นแผ่นเลยนะฮะนี่คือผลงานครั้งที่แล้วนะครับ นะฮะ แต่นี่ปัญหาคือว่า วันนี้มันดูดไม่ค่อยมีแรงนะฮะไม่ว่าจะดูดนะฮะหรือว่าผมจะให้มันเป่านะ ออกทางด้านนี้ ลมก็ไม่เบามากนะครับ ดูดก็ดูดไม่มีแรงปัญหาเกิดจากอะไรผมก็ล้างท่อตรงนี้แล้ว นะครับก็ไม่ได้ช่วยอะไรอันนี้ก็ดูสะอาดสะอ้านนะ ฮะ ผมก็พยายามหาจากจุดไหนไม่เจอ นะครับว่ามันตันตรงไหนก็ไม่เจอ นะฮะ มันมีปิดสวิตช์ตรงไหนก็ ไม่เจอ เดี๋ยวผมคงอาจจะต้อง รื้อ เครื่องเลยนะฮะอาจจะถอดน็อตออกนะฮะ นะครับ ถอดน็อตเพื่ออะไรจะดูว่าข้างในนะ จะดูตรงนี้มันตันหรือเปล่านะฮะ นะครับ นะฮะ ก็คงมีวิธีนี้แหละนะฮะ ก็คือต้องให้หมอช่างผ่าตัดมันละนะครับ ถอดน็อต สีดำสองตัวนี้นะฮะอยู่ข้างบน สีขาว อยู่ตรงนี้ นะ ทั้งหมด4ตัวนะครับ เดี๋ยวจะลืมถ่ายไว้ก่อน นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าช่างเกิน แต่คราวนี้ พองัดนะ ใช้ไขควงงัดใช่ไหมฮะ ตรงนี้ออก ตรงนี้รู้สึกว่ามันจะติดนะ ครับ ตรงนี้มัน เปิดนะฮะ ช่องห่างตรงนี้มันติด นะ เลยต้อง เปิดตรงนี้ดูนะครับ นะฮะ เอานี้ออกมานะครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้นะน็อตสองตัวนี้นะ สีดำกันแต่สั้น สั้นกว่านะครับ นะ แล้วก็ลองงัดดูนะ มันเริ่มแบะออกมาแล้วนะครับ ใช้ไขควงปากแบนนะฮะ งัดนะฮะ ไล่งัดไปนะครับ ดูออกมาแล้วนะครับ มาดู ข้างในมีอะไรบ้าง โอ้โห นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ บนสายไฟนี่สายไฟนะครับ นี่ blower นะครับพัดลมนะฮะ ของมอเตอร์ อันนี้นะเดี๋ยวเช็คดูนะฮะเดี๋ยวถอดออก เดี๋ยวจะเรียกออกมาอีกทีนะครับ เป็นตัว ปลดนะครับ ให้สายมัน ปลดสปริงนะฮะ ไม่ให้มันเบรกสปริงนะ มันก็จะมี ตรงนี้อยู่นะครับ นะฮะเห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับ นะฮะ ครับตัวนี้ก็คือเบรกนะฮะมันจะเบรกที่ล้อนะครับ เบรกที่ล้อนะฮะถ้าหากว่า เรากดแล้วนะมันจะถ้าหากเรากดนะมันจะขยับนะครับ นะ มันจะขยับนะ จะปลดเบรกตรงนี้ทำให้ มันดันกลับนะครับ เราก็ดอนคว่ำลงนะฮะ งัดออกด้านนี้ดีกว่านะครับจะเปิดด้านหน้าเลยเอาด้าน หลังเปิดนะครับ ในตำแหน่งของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็คือ นะเห็นไหมฮะ มันมีสปริงดันนะครับ แล้วก็ ดูว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมนะครับ ตรงนี้มันรั่วไหม ซีลตรงนี้นะฮะ มันรั่วไหมมันก็ ดูปกตินะไม่มีเห็นผุดอะไร นะครับ แต่แปลกทำไมมันมีสายไฟอยู่ตรงมาที่ ล้อเก็บ สายไฟด้วยนะครับ นะฮะ ตำแหน่งตรงนี้นี่เดี๋ยวต้องยกมอเตอร์นี่ให้มันอยู่ตำแหน่ง เข้ารูนี้ให้ดีๆนะครับเดี๋ยวจัดใหม่ไม่รู้ตำแหน่งมันขยับว่า นะครับ ล้อสายไฟนี่ไม่รู้มันขยับเปล่าไม่รู้นะฮะตำแหน่งอาจจะเพี้ยนไปแล้วนะครับ นะ นะครับที่นิ้วชี้เนี่ยเบรกมันจะ เบรกที่ล้อนะไม่ขยับนะถ้าเกิดว่าไม่มีเบรกนะล้อจะหมุนนะครับ เราจะเบรกตัวนี้มันจะถ้าเกิดเรากดที่ด้านหน้านะด้านหน้ามันก็จะปลดเบรกนะครับถ้าไม่กดมันก็จะดันล้อไว้นะครับ อันนี้คือ นะฮะ มันมีสปริงอยู่เดี๋ยวไม่ได้สปริงจะคาบเราต้องคอยจับไว้นะครับแปลกนะมันมีสายไฟด้วยนะครับ นะเดี๋ยวผมต้องหาตำแหน่งสวมให้มันถูกต้องก่อน ก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนนะฮะ นะครับแต่ดูจากการที่ดูตรงนี้ก็ไม่เห็นพบผิดปกตินะ ฮะ ใดๆนะครับฝุ่นก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรนะ ดูมีปัญหาอะไรตรงไหนนะครับ สวมเข้าไปได้แล้วนะครับนะฮะ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ อยู่ตามตำแหน่งนี้นะครับ มันจะพลิกไว้นะครับ เวลาดึงสายมันจะไม่ขยับนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะขยับแต่เฉพาะล้อนะครับ ตัวนี้ไม่ขยับนะครับ ตัวนี้ก็ต้องยึดอยู่กับที่นะครับ สปริงนี้อย่างเดียวนะครับ ใส่แน่น จะกลายเป็นว่าเป็นช่างรื้ออย่างเดียวประกอบไม่เป็น นะครับ เดี๋ยวลองรื้อไปอีกนะฮะ ดูอะไรอีก ไม่เห็นผิดปกติเลยสงสัยคงต้องประกอบอย่างเดิมแล้ว นะครับ แปลกนะมีสายไฟตรงนี้ด้วยนะครับไม่รู้อะไร ตัวนี้นะ มันก็คือตูดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแกะออกมา ทำความสะอาดหน่อยดีกว่านะมันอาจจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ตรงนี้รั่วหรือเปล่าแต่ก็ดูไม่รั่วนะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแกะทำความสะอาดตรงนี้ทำความสะอาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้ไม่ได้ไงเดี๋ยวก็ ดูนะ ทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวผมก็จะปิดนะฮะครับทำความสะอาด น้ำดำมากเลยครับ นะ มันรู้ว่ามันมีผลเยอะแค่ไหนนะมันอาจจะเป็นเซ็นเซอร์ตรงนั้นหรือเปล่าไม่รู้ นะครับที่มันมีสายสวิตช์ไฟนะครับ เดี๋ยวให้มันผึ่งให้แห้งแล้วก็ ไปใส่อย่างเดิมนะฮะ เห็นไหมครับ อ๋อ 2.2 ไมโครฟารัดอ๋อเป็น capacitor ครับ capacitor สำหรับมอเตอร์ตัวนี้นะฮะ นะครับ capacitor ยัดเข้าไปในร่องนี้ไม่มีอะไรไม่ใช่เซ็นเซอร์อะไรสักอย่างนะ capacitor เฉยๆอย่างเดียวนะฮะ นะครับ ก็ไม่มีอะไร นี่เดี๋ยวล้างแห้งแล้วก็เอาวางไว้ที่เดิมนะครับ ก็มีอะไรอีกไม่รู้นะฮะ โอ้ตั้งนานนี่เป็นสายพัน เป็นล้อพันสายไฟมันก็ต้องมีไฟออกมาใช่ไหม ไฟออกมาจากล้อนะก็คือมาจากสายไฟเนี่ยนะฮะ คือมีสีแดง กับสีดำนะฮะ นะครับ นะฮะ ก็คือ มันก็ต้องออกมาจากตรงสายไฟนั่นแหละมันก็อยู่ที่ล้อผมก็เรียกมันมีสายอะไรนะครับทำให้ผมงงนะฮะ ไหนละเอาให้ชัดนะฮะ สีแดงนะครับ กับสีดำที่ออกจากล้อนะฮะก็มาจากสายไฟนี่แหละนะครับ สีดำก็จะต่อกับ นะฮะ สายสีดำนะครับ ส่วน สายสีแดงก็จะต่อกับจุกตรงนี้นะฮะ จุกตรงนี้จะมีทั้งสีแดง และสีดำนะครับ นะฮะสีดำเส้นนี้นะฮะ สีดำเส้นนี้นะครับ นะฮะต่อสายสีแดงนะเห็นไหมฮะแล้วสีดำเส้นเล็กอีกเส้นหนึ่ง มานะครับมาที่ capacitor นะครับ นะ สายสีดำเส้นนี้นะครับ นะเดี๋ยวค่อยไล่ไปทีนะส่วนสายสีดำเส้นนี้นะมันต่อไปตัวนี้นะครับ นะ ลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปทีนะครับ นะเห็นไหมมันต่อเข้ามอเตอร์ตรงนี้เลยนะครับนะ ส่วนสาย หมายถึงสายสีดำที่จุกที่มันต่อกับสายสีแดงนะฮะที่ว่าอีกเส้นเข้ามอเตอร์นะฮะครับมันต่อเข้าตรงมอเตอร์ตรงนี้ขดลวดเลยนะถ้าสายสีดำเนี่ย มันมุดไปข้างล่างนะครับ นะ ส่วนสายที่อยู่รอบๆมอเตอร์ตรงนี้3เส้นนี่นะที่ว่ามีสีแดงสีขาวสีน้ำเงินนะ มันต่อ วงจรข้างล่างเลยนะครับ นะ กองที่อยู่ข้างในเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ว่าจะมีแรงขนาดไหนนะ มันดูดแรงมากเลยนะครับ เห็นไหมฮะ แรงดูดของมันนะครับ นะฮะ สามารถดูดผ้าขนหนูได้เลยนะฮะ เห็นไหมครับ โอ้ได้ผลจริงๆนะฮะ